ไป ไปกินข้าว ไปกินข้าว อ่านเสร็จกี่ นานเท่าไหร่แล้ว
20 ชั่วโมง
โอ้ย 20 ชั่วโมงอีหยัง อ่านถึงกี่ชั่วโมงแล้ว ตอบมาเร็วๆ ถึงชั่วโมงยัง
ถึงแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานนี้ไม่ได้อ่าน อ่านเสร็จแล้วไปกินข้าว
ไม่กิน
จะมาไม่กงไม่กินหยัง กินแต่ขนมนี่ กับน้ำมันอัดลมนี่ ไป อ่านเสร็จแล้วมากินข้าว ลูกก็ไปเอาข้าวถ้วยเอาจานมา แล้วก็ตักเร็วๆ มาทำปากจู๋อยู่นั่นแหละ จะเอียงไปไหน ไปเอาหม้อข้าวมา มันร้อนนะ ไม่เอาผ้าไปจับอ่ะ เอาผ้าน้ำตาลเนี่ย เออ เอาผ้านั้นก็ได้
ผ้าไปจับ
โอ้ย จะมาผ้าไปจับอยู่ฮะ มันจะได้กินมื้อใดล่ะ ไปเฮ็ดหน้าลิงอยู่
มันมีช้อนแล้วเหรอ
นี่ไง
วางไว้ก่อน
ถ้วยตักแกงเหรอ ถ้วยตักแกงอะ
อ้าว แล้วถาดนี้ไว้ทำไม
ไม่ได้ใช้ <laughs> จะตักใส่ถาดหรือจะกินหมดเหรอ เอาถ้วยตักเลยลูก
ทำไมไม่บอก
โอ้ย คนเฮามันก็ต้องฮู้แหละเนาะ
ปกติก็ใส่ถาด
โอ้ย มาเร็วๆ โอ้ยเนาะ ข้อยก็นึกว่ามันจะไปผลิตถ้วยอยู่ <laughs> ไปบ่มาจักเทื่อนี่ ของใครอ่ะ
ของเพิ่น
เอาไม่เยอะ
เอาเยอะๆ โอเค
เดี๋ยวผ้ามันจะลงไปจานแล้วนะ พอแล้ว
พอแล้ว กินนิดเดียวดู คำเดียวก็หมดแล้วอะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนาะ ผ้านะ ผ้ามันสิเข้าจานหรือยังนะ
ไหน
ผ้าที่เพิ่นจับนะ ผ้าเปื้อนนะ ก็เพิ่นเอาอีก พอ <laughs> แล้วมาตักให้ค่อยทำไม
แล้วก็
ค่อยไม่เอาแล้ว ถ้าค่อยกินไม่หมดจะเอาให้เจ้า
บ่
จะมาโบมาบี
จะมาตักให้คนอื่นได้ยังไง
คนอื่นที่ไหน ตักให้ลูก
ไป เออ อันนี้ โอ้ ข้าว
เอากระเทียมเจียวโห้ยเขา มันแม่นบ่ โอ้
พอไหม
คันพอก็เอาส่ำนั้นแล้ว เมนูโปรดลูก หอมๆ หอมๆ เลย เมนูโปรดลูกไหม ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใส่หมูเลย
หมูไม่ได้เอาออก มันละลายไม่ทัน อย่าไปตักแต่หมากอึมาเด้อ คันตักมาใส่กินหมากอึ กินส่ำนี้แหละ อิ่มแน่ มันเข้ากันบ่ ใส่กระเทียมเจียวโฮยเข้าไว้ แล้วก็กินกับแกงหน่อไม้ เฮ็ดไปเลย เป็นไง อูมามิ นี่นะ ตามด้วยหน่อไม้ ลูกไม่กินผักใบเขียวบ้างล่ะ นึกว่าจะไม่เป่า แล้วลูกก็จะอำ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  แซ่บ ฮ้อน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  รอบสอง โฮยกระเทียมเจียว โอ้ย มันพอแล้ว กระดิกกระด้อหลาย ตักแกงหน่อไม้ด้วย เอาไม่เยอะนะ เดี๋ยว
เหลือฟักทองไว้
เออ ลูกชอบแต่หน่อไม้กับเห็ด ใช่ไหม พอแหละ ถ้าไม่อิ่มก็ตักอีก เราสองคนกินไม่หมดนะ ชิมรอบที่สอง แค่ชิมใช่ไหม ไม่ได้กิน ชิมรอบสอง อิ่มแล้วคุณ อิ่มหรือยัง หรือจะเติมข้าว อิ่มแล้ว กินน้ำแล้ว